จากคนน่ะจากคนนับมันก่อนดู สอง
สองสี่
หกเอาจะเอาแล้วนะ ทราบแล้วสี่ห้าเอาติดมาหนึ่งเอา
kikeo แจกขนมเด็กน้อย
เอาติดมาหนึ่ง เอาแล้วทุกคนหน่อยทุกคนไปถึงบ้านห้วยเพาะ อันนี้บ้านตัวนี้ก็ แต่ว่าโซนนี้เป็นบ้านเขาเจ้าย้ายมาใหม่เนาะ เออสั้นมาใหม่ โอ้ เพราะว่าเขาเจ้ายังไงออกจากบอนที่อะนะที่ เนาะกัน บ้านอยู่เทิงภูเลยเด้อ พุ่นบรรยากาศเทิงภูทุกคนเนี่ย อันนี้ก็เป็นภูห้อยพุ่น บ้าน เป็นงานวิลล่าเหมือนเลยเป็นวิลล่า ด่า ไปเต้นได้หวะ หมดเท่านี้แล้ว เจ้าวันนี้ก็เนาะฟักเด้อเด้อเด้อ วันหนึ่งสิแจกขนม โอ้ สุดอันนั้นให้เราเนาะ บรรยากาศดีอยู่เลย <laughs> เป็นบ้านอยู่เทิงอู้เลยเนาะ ไว้เอาขนมน่ะ อ่าเดี๋ยวแจกขนมเด้อ เอาบ่ หมู่เด้เออเพิ่นได้เนาะ จากขน เอาใจกันพละอันเอา จากคนน่ะจากคนนับมันก่อนดู สอง หกเอาจะเอาแล้วนะ ทราบแล้วสี่ห้าเอาติดมาหนึ่งเอา
kikeo แจกขนมเด็กน้อย
เอาติดมาหนึ่ง เอา อ่า
มาแล้วเนี่ย
น้อง เป็นอะไรคือว่ามิดแต่บ้าน ไปให้ให้ไปให้ไปรับจ้าง รับจ้าง
เออ มาเอาบ่เอาบ่ เห็นไหมจะเอาให้ จะคนสี่คนเอา จับเอาเอา หนึ่ง สามคน เดี๋ยวแจกขนมเพิ่นก่อนเนาะ เอาสามคนสามอันคนละอันเด้อ อ่ะยายกันยายกัน พ่อแม่ไปซ่าหมด ฮะ ไปให้ ให้อยู่ใกล้บ่ ฮะ ตอนช่วยเพิ่นบ่ได้มากินข้าวเฮือนบ่ กินอยู่ให้เพิ่นเลยเนี่ย เราเข้าไปกินน้ำเนี่ย เนี่ย ตอนแรกเราเพิ่นจึงมาบัดเดียว ห้าโมงเรามา อ๋อตอนนี้แม่นอันน่ะให้ไปเฮ็ดให้เพิ่นก็แล้วกินข้าวอยู่พุ่นเลยเนาะ แล้วพวกเจ้าได้กินยังซั่นน่ะตอนช่วยน่ะ ฮะ ไอ้สะไดฉันกินข้าวตอนช่วยน่ะ กินข้าวละ ข้าวกับแจ่ว แล้วก็บ่มี เอาพวกนั้นได้ละบ่พวกนั้นได้ละบ่ มาเอาไหม มาเอาไว้ โอ้ได้ก็บ่มาเอาน่าอายนี่ เอา เอา เออ ซื้อยังน้องนะ เจ้านะ ซื้อเต็นซื้อจัด ซื้อ พ่นเออแตนจัดพ่นไอ้ไอ้ไอ้น้องกันหวะหรือหมู่กัน หมู่กันหมด เขาห้องปยังเหรอสำหรับเจ้านะปห้าพอดีปห้า นี่ปยังปห้าคือกันพอนี้เด้ปสี่เออแล้วนี่เห็นพ่อนี่นะ เห็นพวกนี้ เอาลำโพงมาใช่มาเต้นหวะ มาเปิดเต้นหวะ เอาฟังซื่อๆเออนึกว่ามาเปิดผ่ากันเต้นอยู่นี่ เอานำนั่นน่ะถ้านำปลาปลาป่ะนำยังน้ำน้ำลิ้นป่ะ ไปตักเอาอยู่ใส่น้ำนะ ฮะ น้ำบออก น้ำบอกไปเอาใช้ได้สินะ เอาไปหาบเอาในตะเทียนนะ เดี๋ยวยังไปใส่เอาตุกไปใส่เอา ตุก ตุกไปใส่เอา เมื่อเราแนะนำนะพาไปเบิ่งนี่ดู ไปตักอยู่ใส่ ใกล้บ่ มอมอนี่ เออแต่น้ำบ่ออก เอาเราไปเอาน้ำใส่มาใส่บ้านเนี่ย เอาอยู่ใส่ขันบ่ออกหรอ ละ ตักไว้แล้ว เราเอาบ้านมันบ่ออกอีกเต็มเด้อสินะ ตักอยู่บนใดอยู่ลุ่มพุ่น อ่าไกลวะเนาะ อืม บ้านกินข้าวซอยเทื่อนบ่ บ่อายดอก <laughs> เออเอา เด้อ สิเมื่อก่อนบัดเนี่ย ขอบใจละเด้อบ๊ายบายแม่นยกมือบ๊ายบายให้ได้บ๊ายบายเออ โอ้บรรยากาศก็ดีทุกคนเนาะ ตอนนี้ที่ว่าบ่าว kikeo ก็อยู่ทางบ้าน บ้านห้วยเหาะเนาะ ที่ว่าอันน่ะ บริเวณบ้านนี้นี่มันเขาเจ้าอันน่ะยกย้ายมาจาก บ่อนที่จะเกิดภัยน้ำท่วมนะแล้วยกย้ายมาอยู่เทิงภูนี้เนาะทุกคนเนาะ เทิงภูแล้วฉะนั้นมื้อนี้เราก็ได้มาเยี่ยมยามมา มาเลาะเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศของอันน่ะ บ้านนี้เป็นอะไรเนาะ บ่ได้เจอผู้ใหญ่เนาะเจอแต่เด็กน้อยนะเพราะว่าเขาเจ้าผู้อยู่มีผู้อยู่ เป็นบรรยากาศอันหนึ่งที่เราได้พาทุกคนมาเที่ยว นี่เนาะ บริเวณบ้าน จะตั้งอยู่เทิงภูเลยตัวนี้เนาะบ้านแห่งนี้ ห่างจากตัวเมืองไชยบุรีประมาณสามสิบสามกิโลเมตร แล้วก็มีแต่เด็กน้อยเขาเจ้าอยู่ร่วมกัน เป็นบ้านน้อยเนาะที่ว่าเอาง่ายจากบ่อนที่อันน่ะ ภัยน้ำท่วมแหละพวกนี้ เนี่ย แล้วก็เจอแต่เขาเจ้าอยู่นี่หน่อยนึง พ่อแม่ไปให้หมด เป็นบ้านตั้งใหม่ ที่ว่าอยู่ทางสั้นเข้าเลยเนาะ เพราะว่าคือได้เห็นภาพให้ทุกคนในเบื้องก่อนหน้าแหละ เป็นสั้นเข้า ให้ทุกคนเบิ่งอันน่ะศูนย์บาทเนี่ยนะ นี่ ลุ่มไปก็แม่นพูดไปเลย มันพูดไปเลย อยู่ทางภาคเหนือส่วนใหญ่จะเป็นภูที่นะ ค่อนข้างชันเนาะสูงชัน ที่ท่านใดเนาะภูพูดแล้วเนาะ คนย่างไปเบิ่งมัน ฝากอีกตึม เดี๋ยวตัดสั้นพูน้อยเดียวทุกคน เห็น แล้วก็เป็นภูลงไปอีกตึม เอาเห็นนี่คนเนาะ เนาะ โอ้แม่ก็เบิ่งงาม ป้าพูดไปเลย ทางหลังบ้านก็เจ้า โอ้ฝน แซ่บบ่ขนมเนี่ย แซ่บนี่ เออ เออ ดีแซ่บเนาะ โอ้จานอายมันละอายครูมันละ อันนี้ก็คือเก้าทุกคนมานำเบาคิงคือเก้า เป็นจังได
โอเคอยู่
ฮอดพีนะ
โอเคอยู่
บรรยากาศดีอยู่เนาะ
อากาศดี
เพราะมันอ่าเป็นบ้านที่อยู่อ่ะนะ สั้นภูเนาะสั้นภูเลยเนาะจอมภูเลยเนาะ
จอมภูสั้นภู
ก็จะตัดภูลงเลย หนาวเห็นพุ่นแท้ มันภูมันภูเพียงกันเหมือนนะ อยู่ไกลเนาะ เสียดายแต่ว่าอันน่ะต้นไม้บังหมดเลย
แบบเดียวกับ อยู่เมืองไทยสะพานเนาะ
อ่า
เขาเจ้าเป็นบ้านบ้านเก่าเขาเจ้าถูกน้ำท่วม
นั่นแหละ แม่นนะ
ทางขั้นเทิงก็เลยจัดสรรเป็นบ้านบ้านจัดสรรให้เขาเจ้าอยู่ที่นี่ เราเป็นบ้านชนเผ่าลาวไม้
ผลไม้เนาะ
แม่นให้เราไม้
อ๋อ
เป็นภาษาของเขาเจ้าต่างหาก แล้วก็มื้อนี้มาก็เลย คือเก่าหั้นแหละพี่น้อง
มา
อ่าผู้ใหญ่บ่อยู่ไปไร่ไปสวนไปนั่นหมดทุกคนมันฤดูกาลมันแม่นแล้วเด้เนาะ
แม่นละแม่นแม่นละดูเฮ็ดให้นะเพราะว่าเฮาเฮานี่สองคนนี่พากันไปแต่ละเทื่อไปหลายๆบ้านนั่นนะ ค่อนข้างจะเจอสถานการณ์คล้ายคือกันก็คือ บ้านจะบ่ค่อยมีคน บ่ค่อยมีคน
ฤดูกาลนี้มันมันมันแม่นเลยเนาะ
อืม
เราจะพยายามไปให้ได้ฤดูกาลว่าซั่นซะ
แม่นล่ะ
ฤดูกาลนี้เราก็สิไปและฤดูกาลหน้าที่เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแล้วหมดเราก็จะไปเนาะ
แม่น
ฝากทุกคนติดตามเบาเก่งกับเบา kikeo เรื่อยๆทุกคนเนาะติดตามกันไปตลอดเนาะฮักน้อยๆแต่ฮักนานๆทุกคนอย่าฟ้าวเบื่อกันอย่าฟ้าวยังลืมกันเด้อทุกคนเนาะ
แม่นพยายามจะเก็บบรรยากาศ
เข้ามาแล้วก็ไปมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มีหยังอยากให้พวกเราทั้งสองคนไปเฮ็ดคลิปอยู่ไส ไปเฮ็ดคอนเทนต์ได้ก็บอกเนาะ คันบ่น้องหรือว่าบ่แห้งก็จะเฮ็ดให้เบิ่งทุกคน
เพราะว่าเราก็อาศัยแต่มือ มือว่างมือว่างเวียกเลยเนาะอยู่มาถ่ายคลิปให้คนได้เบิ่งเนาะ แต่ว่าคันถ้าถึกมือนี่ก็บางทีก็สิบ่ ตรงกับมือที่เขาเจ้าอยู่บ้านเนาะฉะนั้นเวลาเรามาแต่ละเทื่อนี่ส่วนหลายก็เห็นแต่ ค่อนข้างเห็นแต่เรือนกับบรรยากาศโดยรวมของบ้านแหละผู้คนก็บ่ค่อยเห็นเท่าใดเนาะ และ เอาเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบายลาไปก่อน มาก่อนสิไปแท้บัดนี้ปิดเต็มบัดนึง เมื่อก็ได้ทุกคน เลยมื้อหน้าพบกันใหม่บ๊ายบายบ๊ายบาย เอาทุกคนเนาะได้ลาน้องๆไปหมดทุกคนแล้วเนาะเราไปเจอกันในคลิปต่อไป